ผมดูข่าวสวร้อยกว่าคน นะข่าวบอกว่า แท็กทีม นะในการที่จะยื่นขอถอดถอน พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อ่านข่าวแล้วผมมีความรู้สึกหดหู่นะพูดตรงๆจากใจโดยแท้เลย คือไม่คิดว่า คนที่อยู่ในอำนาจรัฐ นะครับหรือสว ใครก็แล้วแต่ที่มาจากการฮั้วเนี่ยนะ จะไม่รู้สึก ละอาย เฉพาะสวที่มาจากการฮั้วนะ ส่วนสวที่เขาไม่ได้มาจากการฮั้วก็อันนั้นเป็นการได้มาโดยประชาชนอยู่แล้วโดยกฎหมายก็ว่ากันไป แต่ที่มาจากการฮั้วไม่มีความรู้สึกว่าละอายซึ่งก็เป็นใครบ้างก็ไม่รู้ล่ะ แต่พอดูข่าวนี้ปั๊บผมมีความรู้สึกหดหู่เพราะอะไรรู้ไหม คือการต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง นะอันนี้ก็ก็ก็เป็นหลักอยู่ทั่วไปอยู่ ต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจแต่ถ้าใครต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจตนเองทั้งทั้งที่รู้ว่ามาโดยไม่ชอบธรรม อันนี้มันไม่ได้ คือถ้าเราต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจประชาชน ต่อสู้เพื่อรักษาสิ่งที่มันถูกต้อง นะตามครรลองของธรรม ตามกฎหมายหรือด้วยความชอบธรรมอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถ้าไปต่อสู้เรื่องรักษาอำนาจของตนทั้งทั้งที่รู้ว่ามาโดยไม่ชอบธรรม อันนี้ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง นะครับผมถือว่ามันเป็น อะไรต่อบ้านเมืองเลย <laughs> จุดๆๆต่อบ้านเมืองกันแล้วกันใครจะไปเติมไงก็ช่าง คือการถอดถอนเนี่ยนะผมจะบอกให้ไม่รู้ ท่านสวได้อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้างหรือเปล่า รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาในการถอดถอนบุคคลนะครับ บุคคลในตำแหน่งระดับสูงหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรี นะคือราชการระดับสูงเนี่ย คุณไม่มีอำนาจในการ ถอดถอนนะครับ สมัยรัฐตีสมัยรัฐธรรมนูญปีสี่สิบอันนั้นมี กฎหมายอำนาจ สมาชิกวุฒิสภาในการ แต่งตั้งและถอดถอนเขาเรียกว่าอำนาจกึ่งตุลาการ แต่งตั้งคือแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระ ในขณะเดียวกันนั้นก็สามารถใช้มติถ้าจำไม่ผิดก็สามในห้าของสมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่ในการถอดถอนสสถอดถอนรัฐมนตรี หรือ บุคคลที่เป็นข้าราชการระดับสูงสามารถถอดถอนได้ แต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่มีอำนาจในการถอดถอนครับ มีอำนาจในการให้ความเห็นชอบ องค์บุคคลในองค์กรอิสระเท่านั้นเอง นะหรือมีอำนาจในการตรวจสอบฝ่ายบริหาร มีอำนาจในการกลั่นกรองกฎหมาย แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเออจะไปแท็กทีมร้อยกว่าคนเพื่อจะมาถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คิดได้ยังไง และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม การจะไปขอถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เพราะเหตุที่คณะกรรมการ ดี เอส ไอ รับคดี นะฟอกเงินเป็นคดีพิเศษสว บางกลุ่มบางคนไม่ต้องการที่จะให้มีใครมาสอบสวนตนเอง หรือไม่ต้องการให้กระบวนการสอบสวนนั้นเป็นไปโดยรวดเร็วและเที่ยงธรรม ก็เลยใช้มาตรการและวิธีการในการที่จะไม่อยากให้ ดี เอส ไอ ทำหน้าที่ในการสอบสวนหรือเปล่า เพราะรู้ดีนี่ว่าถ้ากกต.สอบสวน ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ สองปีสามปีก็ไม่มีจบ เพราะบุคลากรไม่พร้อมไม่พอหรอก นะอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา แต่การที่ ดี เอส ไอ รับคดีฟอกเงิน และทำหน้าที่ในการสอบสวนวันนี้เขามีการตั้งกรรมการแล้วคณะทำงานแล้ว ก็กลัวใช่ไหม ถึงจะไปถอดถอน และสำคัญคือรัฐมนตรีน่ะมันแค่เป็นรองประธาน คนเป็นประธานคือ รองนายกรัฐมนตรี และเขาพิจารณาในรูปแบบของคณะกรรมการเขาไม่ได้พิจารณาในรูปแบบของคณะบุคคล แล้วจะเอาเหตุอะไรไปขอถอดถอน รัฐธรรมนูญปีหกสิบเขาให้ความเป็นธรรมอยู่พอสมควรนะครับหมายความว่าถ้าจะเกิดกระบวนการถอดถอนห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาไปขึ้นคดีศาลฎีกาแผนกคดีทางการเมืองเลย เขาไม่ให้อำนาจสวมาทำหน้าที่ในการถอดถอนครับ นี่ยังโชคดีนะครับ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญปีหกสิบให้อำนาจสวถอดถอนเหมือนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ตาย เละ ประเทศชาติเละ อำนาจไปอยู่กับสวหมดใครจะมาสอบตัวเองใครจะมาดำเนินคดีจะมาทำอะไรตนเองถอนมันให้หมด จังซี่มันต้องถอน <laughs> แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงครับ รัฐธรรมนูญปีหกปีสี่สิบที่เขาให้อำนาจสวในการถอดถอนเนื่องจากอะไรรู้ไหม เนื่องจากว่าสวในยุคนั้นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง แต่ยุคนี้มาจากการเลือกไขว้ เป็นผล ที่ร้ายแรง เป็นอุบัติ ร้ายแรงของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับ ที่ได้สวมีทั้งฮั้วและไม่ฮั้วเข้ามาสวที่เขาไม่ฮั้วโอเคก็ว่ากันไปตามกระบวนการกลไกไม่ว่ากันแต่สวที่มาจากการฮั้วอันนี้ต้องรู้ตนเองนะครับ ใครที่ได้มาจากสวฮั้วไม่รู้เป็นใครนะครับ อยู่ในกลุ่มร้อยห้าคนเท่าไหร่หรือไม่อันนี้ไม่ทราบ ไปดูคอมเมนต์หรือไปดูความเห็น ของประชาชนที่เขาสะท้อนไปยังสวด้วย ท่านต้องอ่านนะครับ ดูที่ว่าทีวีช่องไหน Facebook ช่องไหน YouTube ช่องไหนที่เขาพูดถึงการกระทำของสวที่ไม่อยากให้ ดี เอส ไอ รับคดีเป็นคดีพิเศษก็ดี หรือกระบวนการที่กำลังกระทำอยู่ เรื่องการถอดถอนจะถอดถอนคนที่มีอำนาจมีหน้าที่ในการสอบสวนตัวเองก็ดี ท่านไปดูคอมเมนต์ ไปดูความเห็นของประชาชนว่าเขาสะท้อนท่านอย่างไร ถ้าท่านบอกว่าท่านมาจากประชาชนท่านต้องสะท้อนเสียงประชาชน ผมว่าสวที่มาจากการฮั้วเนี่ยนะอย่าว่าแต่ พิจารณาเรื่องอื่น เห็นชอบ หรือว่า อะไรนะเห็นชอบองค์บุคคลในองค์กรอิสระเลย แค่ตรวจร่างกฎหมายนี่ผมก็ยังงงแล้ว คือสภาวุฒิสภาเป็นสภาสูงมีหน้าที่ กฎหมายตรวจกฎหมาย นะที่ผ่านจากสภาผู้แทนราษฎรไปกลั่นกรองอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะกลั่นกรองได้ยังไงเอาพูดกันตรงไปตรงมานะนี่ ไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ดูแล้ว มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะวันนี้ปล่อยให้กระบวนการเป็นไปตามครรลองของกฎหมายเถอะครับ อย่าไปแท็กทมแท็กทีมอะไรมันเลย เขาสอบมาพิสูจน์ออกมานะแล้วปรากฏว่าเอ้าท่านไม่ดีมาจากการฮั้วท่านก็จะมีความสง่าผ่าเผย แต่ถ้าเขาตรวจสอบมาเอามาจากการฮั้วนี่นะมาจากการซื้อการขายตำแหน่งกันนี่นะ ก็รับโทษไป จะไปกลัวอะไรล่ะครับ ถูกไหม เมื่อตรวจสอบไม่พ้น ก็จะกลายเป็นคนครหา ว่าโอ้ยหน้าตาสวฮั้วเป็นอย่างนี้เหรอสีนี้เหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วผมถามจริงท่านภูมิใจเหรอครับ จริงๆ ภูมิใจเหรอครับ ชั่วลูกชั่วหลานว่าโอ้ยและสำคัญคือตัวท่านเองเนี่ยครับไม่รู้ใครเนี่ยที่มาจากการฮั้วเนี่ยนะท่านภูมิใจเหรอครับว่าท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่มาจากความชอบธรรม ภูมิใจเหรอครับชั่วลูกชั่วหลานนี่ครับจริงๆผมไม่ภูมิใจถ้าเป็นผมนะผมไม่ภูมิใจครับ ผมต้องให้กระบวนการเข้าตรวจสอบ แล้ววันนั้นผมจะเขียนประวัติผมอย่างสง่าผ่าเผย ว่าผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ วงเล็บไม่ได้มาจากการฮั้ว ผมจะเขียนประวัติผมอย่างสง่างามเลย แต่ถ้าไม่มีการตรวจสอบท่านจะเขียนประวัติสง่างามได้ยังไงก็จะกลายเป็นขี้ปากคนไปชั่วลูกชั่วหลานล่ะครับถูกไหมฮะ อันนี้นี่อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะแบบไม่เกรงใจกัน นะครับผมเห็นอยากอยากเห็นกระบวนการที่มันเดินไปข้างหน้า นะวันนี้ก็เลยมาสอนกฎหมายกันสักหน่อยว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ให้อำนาจสวในการถอดถอนรัฐมนตรีหรือสสนะครับ นะก็ฝากกันไว้แค่นี้ครับจำนงไชยมงคล ไว้แค่นี้แหละครับใครมีความเห็นไม่เห็นด้วยยังไงก็ยินดีนะครับพร้อมน้อมรับฟังเสมอขอบคุณครับสวัสดีครับ